นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นในตำนานของอยุธยานะครับร้านนี้ขึ้นชื่อว่าลูกชิ้นอร่อยที่สุดนะครับถ้าพูดถึงร้านยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นนะครับคนอยุธยาต้องรู้จักกันดีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายกันเลยทีเดียวเพราะเขาขายกันมานานกว่า 80 ปีแล้วนะครับโดยอากงคนนี้นะครับคือเจ้าตำรับเป็นคนจีนฮักก้าซึ่งทำพวกลูกชิ้นอร่อยมากเริ่มจากขี่ซาเล้งขายก๋วยเตี๋ยวตามงานวัดชามละ2บาท3บาทนะครับจนมาเปิดร้านขายจนโด่งดังติดลมบนจนถึงทุกวันนี้ครับและตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นสาขานี้จะอยู่ตรงหมู่บ้านกรุงศรีนะครับถ้ามาจากกรุงเทพนะครับให้เลี้ยวเข้าซอยข้างเซ็นทรัลอยุธยาทางที่จะไปอบจนะครับเจอสี่แยกเลี้ยวขวานะครับจะเจอหมู่บ้านกรุงศรีอยู่ทางขวามือนะครับสังเกตตึกสีน้ำเงินตรงหัวโค้งไปยูเทิร์นนะครับแล้วก็เข้ามาได้เลยที่จอดรถกว้างมากนะครับทีเด็ดของที่นี่เลยคือลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับที่ร้านเขาจะทำเองสดใหม่ทุกวันวันนี้เรามาแต่เช้าเพื่อมาดูการทำลูกชิ้นที่เขากำลังทำนี่คือลูกชิ้นหมูนะครับนี่เป็นผักชีนะใส่ทั้งรากทั้งต้นเลยลูกชิ้นที่นี่ก็จะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศสมุนไพรชัดเจนเนื้อหมูก็จะใช้หมูอย่างดีเอามาหั่นเองนะครับในนี้ก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็เครื่องปรุงอีกหลายๆอย่างเข้าเครื่องบดผสมจากนั้นก็นำมาใส่เครื่องนวดผสมให้เข้ากันใส่น้ำแข็งไปด้วยเพื่อให้มันมีความเด้งกรอบนะครับใส่แป้งเล็กน้อยเพื่อให้มันยึดเกาะนวดจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยแล้วก็เอาเข้าเครื่องทำลูกชิ้นมันก็จะถูกบีบออกมาเป็นลูกเท่าๆกันนะครับจะเห็นได้ว่าสีของลูกชิ้นเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของผักชีเขียวๆน่ากินมากลูกชิ้นเนี่ยเขาจะทำวันต่อวันนะครับไม่ได้ทำทิ้งไว้มันก็จะได้ความสดใหม่นุ่มเด้งด้วยสูตรที่สืบทอดมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมและที่นี่เขาก็ยังรักษาคุณภาพไว้เหมือนเดิมเป๊ะๆเหมือน 80 ปีที่แล้วรสชาติยังไงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับและตรงนี้นะครับเขาก็กำลังทำเต้าหู้ยัดไส้นะครับหรือที่นี่เขาจะเรียกว่ามังกรคาบแก้วเป็นเต้าหู้ผ่านะครับยัดไส้หมูสับทำทีนึงก็เป็นร้อยๆชิ้นนะครับแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับอันนี้คือสูตรเก่าแก่สไตล์จีนฮักก้าดั้งเดิมเลยแล้วก็ที่นี่ก็จะให้ความสำคัญกับน้ำซุปนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อแยกหม้อกันคนที่ไม่กินหมูไม่กินเนื้อก็มากินที่นี่ได้นะครับอันนี้คือข้อกระดูกวัวนะครับหัวใจสำคัญที่ทำให้น้ำซุปหอมหวานจากไขกระดูกที่เขาต้องมัดเชือกไว้แบบนี้เพราะว่ากระดูกวัวมันหนักนะครับแล้วมันก็จะติดก้นหม้อก็เลยแขวนไว้แบบนี้ตอนแรกก็นึกว่าเขามูนะครับแล้วก็พวกนี้คือพวกเนื้อต่างๆเขาจะต้มลงไปด้วยเพื่อความนัวของน้ำซุปนะครับบอกเลยว่ายืนอยู่ตรงนี้กลิ่นหอมมากเนื้อเปื่อยเขาจะต้มเป็นชิ้นแล้วก็ค่อยเอามาหั่นแล้วก็ใส่เครื่องตุ๋นอีกทีมันจะนุ่มเปื่อยพอดีเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ็นตุ๋นนะครับนี่ครับดูความเด้งดึงเด้งดึงพวกเอ็นตุ๋นเนื้อตุ๋นที่นี่เขาจะมีรสชาติซึมเข้าเนื้อไปเลยนะและ texture ที่นี่ก็คือเด้งนุ่มหนึบนะครับคือมันก็ไม่ได้ละลายหายไปเลยแต่ว่ามันจะมีเนื้อสัมผัสให้เราได้เคี้ยวสนุกๆด้วยนะครับหม้อนี้คือหมูตุ๋นครับแค่ดูด้วยตาก็เห็นถึงความนุ่มเปื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะครับที่นี่เขาจะมีเมนูกินเล่นเยอะมากเราก็สั่งมาลองกินแทบทุกอย่างเลยนะครับเริ่มจากพระเอกของที่นี่กันก่อนก็คือลูกชิ้นจานนี้คือชุดรวมลวกนะครับราคา120 บาทจะมีทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อมีหมูยอเต้าหู้ยัดไส้นะครับแล้วก็มีหมูหมักตับลวกนะครับชิมลูกชิ้นก่อนเลยคือลูกชิ้นหมูรู้สึกว่าลูกชิ้นเขามีรสชาติเข้มข้นได้กลิ่นพริกไทยกระเทียมผักชีแต่ว่าไม่แรงมากนะครับรสชาติกลมกล่อมไม่มีความรู้สึกของแป้งเลยครับอร่อยมากต่อมาคือลูกชิ้นเนื้อ รสชาติเครื่องปรุงต่างๆเหมือนกับลูกชิ้นหมูเลยแต่จะมีกลิ่นของเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมานะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยจะได้เคี้ยวมากกว่าและเป็นเนื้อล้วนไม่ติดเอ็นนะครับแล้วนี่คือเต้าหู้นะครับตัวเต้าหู้จืดๆแต่ว่าไส้ข้างในนี่คืออร่อยมากเป็นหมูสับที่ไม่ใช่แค่หมูนะครับเพราะว่าเขาจะหมักผสมมากับเครื่องหลายอย่างมีพวกกุ้งแห้งอะไรด้วยนะครับมันจะหอมอร่อยมากหมูยอก็ดีนะครับเป็นหมูยอห่อใบตองสูตรเวียดนามจากมุกดาหารหมูยออร่อยมากกินเปล่าๆก็ได้แล้วก็จะมีหมูสดตับลวกนะครับที่การลวกเขาก็จะไม่ได้เอาไปลวกในน้ำเดือดๆนะครับเขาจะตักน้ำซุปร้อนๆเนี่ยราดลงไปมันก็จะนุ่มอร่อยไม่แข็งจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามที่เขาให้มาด้วยก็ได้ครับเมนูต่อมาคือหมี่คลุกสายดำครับเขาก็จะมีสายดำกับสายแดงนะที่นี่เขาจะคลุกให้ชามต่อชามซอสจะทำมาจากน้ำมะขามคลุกกับเส้นหมี่ง่ายๆเลยนะครับมีลูกชิ้นแล้วก็กากเจียวชามนี้60 บาทรสชาติจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งมีเปรี้ยวจากมะขามแล้วก็มีกลิ่นหอมพิเศษจากซีอิ๊วดำนิดหน่อยเปรี้ยวเค็มหวาน3รสอร่อยดีครับแนะนำให้กินพร้อมกันทั้งเส้นหมี่กากเจียวลูกชิ้นส่วนหมี่คลุกสายแดงก็จะคลุกกับซอสเย็นตาโฟครับให้ความรู้สึกกึ่งๆหมี่แดงงานวัดกับหมี่แห้งเย็นตาโฟกินเพลินๆอร่อยดีนะครับ60 บาทเช่นกันส่วนอันนี้คือลูกชิ้นคลุกครับเป็นลูกชิ้นคลุกกับน้ำยำที่มีเบสความเปรี้ยวจากมะขามชามนี้สั่งมากินเล่นได้ดีนะครับรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเผ็ดจากพริกป่นมีความเป็นยำเบาๆนะครับส่วนลูกชิ้นไม่ต้องอธิบายมากอร่อยอยู่แล้วนะครับลูกชิ้นคลุกจานนี้70 บาทต่อมาอันนี้คือยำกากหมูเกี๊ยวครับในราคา 80 บาทในนี้ก็จะมีเกี๊ยวกรอบมีกากหมูมีหมูลวกตับลวกน้ำยำก็จะมาแบบเปรี้ยวหวานจากมะขามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีถั่วป่นมาด้วยผมชอบเกี๊ยวร้านนี้นะครับเป็นเกี๊ยวหนากรอบโดนน้ำยำแล้วก็ยังกรอบนานนะครับมากันที่ก๋วยเตี๋ยวเลยเราสั่งหมี่เนื้อรวมบวกเอ็นแก้วนะครับชามนี้70 บาทเนื้อตุ๋นอร่อยยังไงบอกไปแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มเนี่ยในราคา70 บาทผมว่าสมเหตุสมผลนะครับน้ำซุปหวานกลมกล่อมพอดีถ้าคนกินคลีนๆหน่อยก็ไม่ต้องปรุงได้เลยครับชามนี้เป็นหมูตุ๋นครับเส้นเล็กในทุกๆชามเนี่ยเขาก็จะมีเต้าหู้ให้ชามละชิ้นหมูตุ๋นนุ่มมากนุ่มแบบเคี้ยวเบาๆก็ละลายไปเลยครับจานนี้คือเหลายำแห้งครับเป็นหมูมีทุกอย่างรวมกันมาในนี้ครับราคา60 บาทเขาปรุงมาแล้วนะครับเค็มหวานเปรี้ยวเผ็ดรสชาติดีเย็นตาโฟก็มีนะครับเครื่องก็จะมีเต้าหู้ปลาแผ่นเต้าหู้ปลาก้อนนะครับมีลูกชิ้นปลาแล้วก็เกี๊ยวกรอบเป็นโฟยำนะครับชามนี้ราคา50 บาทปรุงมาแล้วเหมือนกันนี่คือบางส่วนของเมนูที่ร้านนะฮะจริงๆแล้วเมนูเขามีมากกว่านี้อีกแต่ที่แนะนำเลยเนี่ยคงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นครับ signature ของที่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเต้าหู้ยัดไส้ที่นี่เด็ดจริงครับผมมาพิสูจน์ความอร่อยตำนาน80 ปีกันได้ที่ร้านยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้ถนนเส้นหลังวัดใหญ่ชัยมงคลที่เชื่อมไปกับโลตัสอยุธยานะครับเปิดทุกวัน 7 โมงถึงบ่าย 3 ครึ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ